สวัสดีนะทุกคน วันนี้น้องนุ่นของพวกเรามาแล้วนะ แต่ว่าเธอไม่สบายนะทุกคน แล้วนิกกี้กับพ่อบอยก็ไปเยี่ยมด้วย ไปสองคนชิวๆนะ แล้วนี่ก็คือการเจอกันในรอบ 6 เดือนนะทุกคน นานมาก นุ่นบอกว่าถ้าไม่ตายก็คงไม่ได้เจอ แซวกันใหญ่เลย เราไม่แน่ใจว่าจะมีคลิปหรือเปล่านะทุกคน ยังไงก็รอติดตามกันด้วย สองคนนี้เจอกันสนุกแน่ๆ แล้ววันนี้นะทุกคน นุ่นให้นิกกี้กินอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ไม่แน่ใจว่าจะเป็นลูกค้าหรือเปล่า แต่เคยเห็นนุ่นรีวิวด้วยนะทุกคน แล้วอันนี้คือปิดเสียงไว้ ก็เลยไม่รู้ว่าเขาคุยอะไรกันนะทุกคน ส่วนอันนี้ก็คือวันแม่นะทุกคน คุณเขาลงไว้ มีบอกด้วยว่ารักนะ ขอโทษที่ตอนเด็กเป็นเด็กดื้อ น่ารักมาก ส่วนคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะทุกคน บ๊ายบาย